สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย เงินแสนมาตาชาญโผล่บ้านลุงพล แต่ยายกับผู้ใหญ่บ้านไม่เคยเห็นเลย สงสัย จากคดียาวนานค่ะพี่น้องคะ เด็กหญิงวัย 3 ขวบเสียชีวิตปริศนานั่นแหละค่ะ 3 เดือนกว่า ยังไม่ได้คำตอบ แต่คนที่โด่งดังก็คือลุงพลล่ะค่ะ ลุงพลก็คือลุงเขยที่แม่น้องผู้เสียชีวิตสงสัยว่าเป็นฆาตกร เป็นผู้ทำการในเหตุการณ์นี้แหละค่ะพี่น้อง นั่นคือที่มาที่ไปคำว่าลุงพล ลุงพลค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็คือลุงพลที่เป็นลุงเขยก็เมียลุงพลก็คือป้าแตนนี่แหละค่ะพี่น้อง ตาชาญนี่ก็คือตาชาญกับยายที่พูดถึงนี่ก็คือพ่อแม่ของป้าแตนเมียลุงพลนี่แหละค่ะพี่น้อง คราวนี้มาดามหน่อยพาพี่น้องมาสงสัยค่ะ พาพี่น้องมาสงสัยค่ะ กรณีที่ 3 เดือนกว่า 100 วันนี่แหละค่ะ สามารถที่จะพูดได้ 100 วันพันปี ตาชาญกับยาย หรือคนที่สำคัญในหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ ให้ข้อสงสัยงงในงงอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สามคนนี้เป็นผู้ที่คิดว่าเป็นกลาง คิดว่าเป็นผู้ที่ไม่ไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งแต่ต้น เพราะว่าตั้งแต่ต้นที่เกิดเรื่องเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว 3 เดือนกว่าที่แล้ว แรกๆ ที่ออกข่าวค่ะพี่น้องคะ ตาชาญเอง ยายสมควรเอง หมายถึงว่าพ่อแม่ของป้าแตนเนี่ย ไปบอกนักข่าวว่า ตอนนั้นนักข่าวสัมภาษณ์ไปบอกว่า สาวิตรีไม่ หมายถึงแม่น้องชมพู่ที่เสียชื่อสาวิตรีค่ะพี่น้องขา ไม่น่าจะไปสงสัยพี่เขย ไม่น่าจะไปให้ข่าว ไม่น่าจะไปออกข่าว ให้ลุงเสียหายเลย แม่เอง ตาเอง พูดถึงตากับยายนี่แหละค่ะพี่น้อง ตากับยายเองออกทางสื่อ ให้สัมภาษณ์ทางสื่อตั้งแต่แรก บอกว่าสงสัยผิดแล้ว ไม่สงสัย ไม่สงสัยเลย คิดว่าลุงพลไม่ใช่คนที่เป็นคนแบบนั้น ลุงพลเป็นคนดี แล้วก็ลุงพลรักลูกรักหลานประมาณนั้นนะคะพี่น้อง นั่นคือที่มาที่ไปว่าหลังจากที่มีเรื่องเกิดขึ้น หลังจากที่ลุงพลเป็นข่าวเดือนแรกที่ยัง เดือนแรกๆ เดือนแรก 2-3 อาทิตย์แรก เอาอย่างนี้แล้วกันพี่น้องค่ะ ไม่มีใครช่วยลุงพล แล้วก็ตากับยายเองก็บอกว่าลุงพลไม่ใช่คนผิดหรอก ไม่น่าจะไปให้ร้ายลุงพลประมาณ นี่คือข่าวตั้งแต่ต้นค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นต่อมา ก็จะมีปัญหาว่าตากับยายไม่ให้ออกสื่อ ไม่ออกข่าว ไม่นู่นไม่นี่ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นอะไร แม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านเอง นี่คือสังเกตค่ะพี่น้องคะ ผู้ใหญ่บ้านเองที่ เป็นคนนับหน้าถือตา เป็นลุงพลป้าแตนก็เป็นลูกบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แต่ทำไมถึงไม่มาตั้งแต่เกิดเรื่อง หรือตั้งแต่ที่ประชาชนเทใจให้ลุงพลให้ข้าวให้ของสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่ ไม่ว่าตาเองยายเอง ไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านเอง ก็ไม่เห็นโผล่ตามที่ดูข่าวตามที่ดูจากยูทูบเบอร์คนดังออกข่าวสดตลอด ก็ยังไม่เห็น ไม่เห็นทั้งสามคน ทำไมมาดามหน่อยถึงบอกว่าทั้งสามคน เพราะว่าตากับยายก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพ่อแม่ของป้าแตน แล้วก็ตอนแรกออกมาก็คือเข้าข้างทางลุงพลนั่นแหละ บอกว่าโอเคไม่ใช่ พอหลังจากนั้นมาก็กลายเป็นว่าเงียบ ไม่ออกข่าวไม่ออกสื่อไม่นู่นไม่นี่ แม้กระทั่งมาเหยียบบ้านลุงพลเองร้อยวันพันปีก็ไม่เคยมา แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเองก็ไม่เคยมา เพราะลูกบ้าน สมมุติว่าอันนี้คือให้ข้อสงสัยค่ะพี่น้องค่ะ สมมุติว่าอย่างเช่นบ้านเรา บ้านเราเนี่ย โอเค ถ้าจะเป็นจริงไม่เป็นจริงถูกสงสัย มันไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆคือที่น่าเห็นใจก็คือเขาโดนใส่ความไปแล้ว ใส่ความจากแม่ของผู้สูญเสียเอง ใส่ความไปว่าลุงเขยลุงพลเป็นคนทำ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ความสงสารมันก็ต้องมี ความสงสารมีมันก็ต้องเหมือนกับว่า หลังจาก 1 เดือนผ่านไปชาวบ้านให้ใจให้ข้าวให้ของสร้างบ้านทำนู่นทำนี่ให้ลุงพล มันก็เลยเป็นข่าวดังพรึบพรึบพรึบขึ้นมาจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม อย่างที่มาดามหน่อยเล่าในคลิปก่อนๆ แต่คราวนี้ก็คือสามคนที่สำคัญเนี่ย สามคนที่สำคัญเนี่ยก็เหมือนผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาเหยียบมาเยือนมาย่างมากรายเลย แล้วก็ตากับยายก่อนหน้านั้นก็พูดดี แต่ตอนนี้ก็คือไม่เห็นมาหลังจากที่ผ่านไปประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นตากับยายก็ไม่มายงมาเหยียบ ไม่ให้ออกข่าว ไม่ออกข่าวอะไร ใครเป็นผู้กำกับหรือเปล่า หรือกลัวอิทธิพลใครหรือเปล่า เอาแค่ตากับยายก่อน ตากับยายทำไมไม่มา อย่างเช่นลุงพลป้าแตนเขาได้นู่นได้นี่ได้ข้าวได้ของ อย่างน้อยก็คือมาเยี่ยมมาเยือน เพราะถ้าตัวเองไม่ได้ใจเป็นไปในทางที่ทางอื่นน่ะ เพราะว่าตัวเองออกข่าวตลอด ตากับยายนี่ออกข่าวตลอดว่า โอเค อยากให้ลูก ก่อนหน้าที่จะสาบานด้วยซ้ำที่มีข่าวฮือฮาว่าไปกินน้ำสาบานไปสาบานที่วัดใหญ่ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง แต่คราวนี้ก็คือหลังจากที่จะก่อนจะไปก็บอกว่าอยากให้ลูกหลานที่มาสาบานนี่อยากให้ลูกหลานแสดงความบริสุทธิ์รักชอบกัน ไม่อยากให้มีอันตรายซึ่งกันและกัน ไม่อยากจะให้ว่าร้ายกันประมาณนั้น ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะ แต่ต่อมาก็คือเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 มาหายเงียบกริบ ไม่ให้ออกข่าว ไม่ให้ออกสื่อแม้กระทั่งเช่น อย่างที่มาดามหน่อยออกคลิปคราวที่แล้วว่าก่อนหน้านั้นหลายอาทิตย์แล้วว่าวัน 12 สิงหาเป็นวันแม่ คนอื่นไปไหว้แม่ แม้กระทั่งลูกหลานของตาชาญเองรวมกลุ่มกันไปไหว้แม่ แต่ ไม่ให้ป้าแตนไปไหว้ ไม่ให้ไปไหว้ แต่ป้าแตนไป ไปก่อนไปแล้วก็ห้ามออกข่าว ห้ามเสนอข่าว ห้ามให้ออกสื่อประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง นี่คือเป็นสิ่งที่สังเกตดูว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงเป็น มีใครเป็นผู้กำกับอยู่หรือเปล่า ตัวเองเป็นกลาง ตัวเองเป็นคำว่าพ่อแม่ ตัวเองก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่น่าจะใช่ หรือเท่าที่ฟังข่าวตั้งแต่ต้นก็คือลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่น่าจะใช่ พ่อแม่พูดเต็มปาก แต่คราวขณะเดียวกันทำไมถึง 2-3 เดือนให้หลังไม่มา ไม่นู่นไม่นี่ ทั้งๆ ที่ลุงพลได้นู่นได้นี่ ก็ไม่มา เป็นเพราะอิจฉาหรือเปล่า หรือเป็นเพราะคิดไม่ถึง คาดไม่ถึงหรือเปล่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากที่ 2-3 อาทิตย์ที่ลุงพลโดนใส่ความนี่แหละ หลังจากนั้นพี่น้องประชาชนเริ่มสนใจ เริ่มให้การติดตาม เริ่มให้ข้าวให้ของลุงพล หรือจะเป็นการช็อกหรือเปล่า เพราะว่าการที่สาวิตรีให้ร้ายว่าลุงเป็นคนเป็น แต่มันฟีดแบ็กกลับมากลับกลายที่จะให้คนเหยียบซ้ำกระหน่ำลุงพล กลับกลายทุกคนให้ใจลุงพลประมาณนั้น เราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะ แต่ในการที่ดูข่าวมาดามหน่อยดูข่าวตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ 110 วันเนี่ย 111 วันเนี่ย ก็เห็นตั้งแต่ต้นว่าเป็นแบบไหนแบบไหนมา ไม่มีใครพิสูจน์ออกมาได้ นอกจากเท่าที่วิจารณ์เนี่ย คนที่รู้ดีอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ พ่อแม่น้องชมพู่คือคนที่รู้ดีที่สุดล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ขณะเดียวกันตากับยายไม่น่าจะเกี่ยว หรือพี่น้องคนอื่นไม่น่าจะเกี่ยว หรือเกี่ยวเราไม่รู้ แต่ในสิ่งที่พูดออกมาตั้งแต่ต้นบอกว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวลุงพล ไม่ใช่ลุงพลเป็นคนดี มันก็น่าจะใช้ได้อยู่ แต่ทำไมถึงไม่มี แล้วอีกอย่างผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันค่ะพี่น้องคะ ตามบ้านนอกเราเนี่ย คำว่าใหญ่ที่สุดก็คือที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราต้องเป็นกลาง เป็นกลางนี่ก็หมายถึงว่าโอเค สมมุติว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ไม่เห็น ไม่มีใครรู้เห็นจริงๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทำไมไม่มาเยี่ยมเยือนลุงพล ทั้งๆ ที่ลุงพลเป็นผู้ถูกใส่ร้าย เป็นผู้ถูกใส่ร้าย โดยที่แม่น้องผู้เสียชีวิตเป็นคนใส่ร้าย เนี่ยเป็นสิ่งที่ร้ายแรงสำหรับชีวิต แต่กลับกันคนที่ให้ข้าวให้ของกลับคืนมา แล้วก็คนเทใจให้ลุงพล อย่างน้อยผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาแสดงสปิริต สปิริตนี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าลุงพลป้าแตนก็คือเป็นลูกบ้าน โอ้ ก็ให้นู่นให้นี่มา โอ้ มาเยี่ยมชม ถึงในใจคุณอาจจะเกลียดจะชอบ จะไม่ชอบอะไรก็ตาม คุณก็ต้องแสดงสปิริตออกมาว่า โอเค เป็นลูกบ้านฉัน อุ้ยดีจังเลย อุ้ยสวย อุ้ยงาม อุ้ยนู่น อุ้ยนี่ พบปะผู้คนบ้าง มันก็น่าจะโอเคอยู่ แต่นี่เท่าที่ดูข่าวนี่หนึ่งแหละ ผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นเลย เพราะอะไร มีใครกำกับ หรือใครเป็นผู้บงการ หรืออะไร กลัวอะไร เพราะว่าการที่ออกมาในแบบนี้ มันไม่ได้บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านจะมาเข้าข้างฝ่ายที่เป็นโจทก์ เป็นฆาตกร เป็นจำเลยสังคม เป็นคนร้าย มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าแค่แม่คนเดียวสงสัย ไม่ใช่การที่ให้ข้อสงสัย ให้การ ทางตำรวจบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยมันไม่ใช่ มันใช่อยู่ที่ว่าแม่เป็นผู้สงสัยลุงแค่นั้นเอง ถ้าเป็นคนเป็นกลางๆ ก็ต้องบอกว่าเรายังไม่พิสูจน์ว่าเขาเป็นจริงหรือเป็นปลอม แต่ชาวบ้านให้ข้าวให้ช่อง ทำไมผู้ใหญ่บ้านไม่ออกมา ทำไมผู้ใหญ่บ้านไม่แสดงความยินดี มาพูดมาจามาคุยบ้าง มันก็ยังถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่แสดงสปิริต แต่คราวนี้มาดามหน่อยเห็น แต่คราวนี้วันนี้ค่ะพี่น้อง วันนี้คือวันที่ 30 วันที่ 30 สิงหา เผอิญที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเงินแสนมาตาชาญโผล่บ้านลุงพล อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สงสัยน่าคิดได้ น่าคิดได้ยังไง แต่ก่อนร้อยวันพันปี ไม่เห็นตากับยายไม่เห็นใครคนที่สำคัญที่น่าจะคิดว่าเป็นกลางๆ แล้วควรที่จะมาเยี่ยมเยือนบ้าง แต่ก็ไม่มีมา แต่ขณะเดียวกันเมื่อวานจินตลาให้เงินลุงพล 100,000 เอาง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ จินตลาให้ลุงพล 100,000 อยู่ๆวันนี้เช้า เช้าวันนี้ตาชาญโผล่ โผล่แต่มาดามหน่อยดูคลิปทางยูทูบเบอร์ที่เขาถ่ายทอดสดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือยูทูบเบอร์เขามีการไลฟ์สด ยูทูบเบอร์เขามีการทำคลิป โอเค เราก็สามารถที่จะติดตามได้ตรงนั้น มาดามหน่อยสังเกตอย่างนี้ค่ะว่า สังเกตว่า ตาชาญเข้าไป พยายามที่จะแยกลุงพลออกค่ะพี่น้องค่ะ ตอนถ่ายรูปด้วยนี่ พูดถึงตอนถ่ายรูปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พยายามที่จะแยกลุงพลไป แล้วจะดึงเอาลูกสาวตัวเองมา หมายถึงดึงเอาป้าแตนออกมาเพื่อที่ถ่ายรูป ถ้าเป็นแบบนี้เท่าที่มาดามหน่อยเห็นด้วยตาตามที่คลิปก็ออกมานี่ พยายามที่จะดันลุงพลออก แล้วก็เอาป้าแตนจูงป้าแตนออกมาเพื่อที่ถ่ายรูปเนี่ย ถามว่าถ้าเป็นเหตุการณ์นั้น ถ้าคุณไม่พอใจ ถ้าคุณไม่ respect ถ้าคุณไม่ชอบลูกเขยที่โดนใส่ความจากแม่ของ จากลูกสาวเขาด้วยนี่แหละค่ะ แม่ของผู้ตายนี่แหละ จะไปทำไม ถามหน่อย อันนี้คือสงสัย อันนี้คือถามแบบหมาๆก็ได้ค่ะพี่น้องคะ แล้วจะเสนอหน้าไปทำไม เพราะอะไร เพราะว่าร้อยวันพันปีคุณไม่เคยไป แล้วที่สำคัญก็คือคุณเองก็ออกมาทางข่าวตั้งแต่อาทิตย์แรกที่น้องเสียบอกว่าแม่มาบอกว่าลุงพลเป็นคนทำ ตากับยายเป็นคนพูดออกสื่อเองว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันเข้าข้าง ฉันช่วยเขา ฉันรักเขา เขาไม่ใช่คน ไม่ใช่โจรขโมย แล้วต่อมาอาจจะกลับไปเป็นว่า เออ ลุงพลอาจจะเป็นคนร้าย อาจจะเป็นฆาตกร อันนั้นเราไม่รู้ แต่ทั้งที่คุณคิดแบบนั้นแล้วคุณก็ไม่มาเหยียบ มาเยี่ยม มาเยือนลูกหลานเลย ลูกนี่หมายถึงว่าป้าแตนเลย หลานนี่หมายถึงว่าลูกป้าแตนลุงพลนี่แหละค่ะ ลูกของป้าแตนกับลุงพลนี่แหละ คุณไม่ได้เหยียบ แม้กระทั่งได้บ้านได้ช่องอย่างที่มาดามหน่อยออกคลิปบอกว่าคุณน่าจะมาบ้าง มาเยี่ยมมาเยือนมายินดีให้ชาวบ้านเขาเห็น เพราะว่ามีการ ถ่ายทอด มีการไลฟ์สด มีออกสื่อตลอด เขาก็ไม่เห็นค่ะพี่น้องคะ อย่างน้อยคุณก็มา มานั่ง มานู่น มาพูดมาจา อย่างน้อยๆ คุณก็ตอบไป ไม่ต้องมาหลบหน้ากล้อง ไม่ต้องไปหลบสื่อ ไม่ต้องไปหลบอะไร เพราะว่าคุณเองก็ไม่รู้เหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือกลัวตอบผิดอะไรหรือเปล่า หรืออยู่ในเหตุการณ์นั้น หรือคุณเห็น อันนี้คือสิ่งที่น่าสงสัย หรือว่าตากับยายเห็นเหตุการณ์ อยู่ในเหตุการณ์ ถึงไม่กล้าจะออกมา กลัวนักข่าว กลัวนักสารพัดที่จะไปสอบ ไปออกทางสื่อ ไปนู่นไปนี่ กลัวตอบผิด กลัวผู้กำกับกำกับออกมาแล้วเพี้ยนหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัย แต่คราวนี้มาดามหน่อยเห็นเมื่อเช้า เห็นจากยูทูบเบอร์ที่เขามีการไลฟ์สดเนี่ย เห็นชัดเจนเลยว่าต้องการไป พอไปแล้วก็เป็นการซื้อหงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ โอเค อันนั้นเป็นเรื่องของคุณไป แต่คราวนี้การที่คุณจะไปถ่ายรูปนู่นนี่ แต่จริงๆ แล้วประชาชนก็ไม่ได้ความสนใจคุณเท่าไหร่หรอกค่ะตาชาญ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในใจอยู่แล้ว เพราะว่ากับการที่คุณไม่มาไม่นู่นไม่นี่ แล้วคุณไปพูดในสิ่งที่ไม่ดี หลังจากผ่านมาหลายเดือนนี้คุณก็พูดไม่ดี หรือไม่ก็คุณอาจจะเข้าข้างฝั่งแม่น้องชมพู่หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ เข้าข้างใครมันไม่ผิดค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่ควรที่จะมาให้เขา ควรที่จะมาอยู่ข้าง ถึงคุณจะคิดบอกว่าลุงพลผิด หรือคุณจะคิดอยู่ในใจว่า เออ ใครผิดใครอะไรก็ตาม มันก็สามารถออกมาได้ เพราะว่ามันยังไม่มีพยานหลักฐานออกมาว่าใครเป็นคนผิด เพียงแต่ว่าลุงพลถูกสงสัยด้วยลูกสาวตัวเองแท้ๆ พูดตามจริง มันก็ควรที่จะอย่างน้อยก็คือมาให้กำลังใจเขา เขาได้ข้าวได้ของ ประชาชนเห็นใจให้นู่นให้นี่ ควรที่จะออกมา มันก็ควรที่จะออกมา แต่อยู่ๆ เมื่อเช้า พอหลังจากที่อย่างมาดามหน่อยให้ข้อสงสัยก็คือ เมื่อวานคุณจินตหราเอาเงินมาให้ลุงพล 100,000 หลังจากนั้นแล้วเช้านี้ตาชาญไป แล้วเช้านี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ประชาชนมาทัวร์ รถทัวร์ตั้งหลายคัน มีรำวง มีเครื่องเสียง มีอะไรมา ยังกับไม่มีที่เดินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ยังไม่มีที่เดิน แล้วก็ยังกับงานบุญนั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่เผอิญตาชาญไปโผล่ในงานนี้ ไปโผล่ตอนนี้ แล้วแถมทำให้คนอื่นเห็น เพราะว่าเวลาเขากลองยาวเขาจะรำ ก็จะมีการถ่าย แล้วก็ลุงพลก็ไปยืน ทุกคนก็ขอถ่ายรูป ลุงพลกับป้าแตนยืนด้วยกัน แต่ลุงพลโดนผลักออกไป แล้วก็ดึงลูกสาวตัวเองมา แล้วก็ให้คนอื่นถ่ายรูปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้มาดามหน่อยเห็นมาดามก็เลยไม่พอใจ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องมาค่ะ เพราะว่าลุงพลป้าแตน ป้าแตนเองเขาก็บอกว่าเขาอยู่ข้างเคียงข้างลุงพล มันก็ถูกต้องเพราะครอบครัวเขาล่ะค่ะ แต่คราวนี้ก็คือถ้าคุณบอกว่าคุณจะรักแต่ลูกสาว โอ้ รักคิดถึงลูกสาว แต่ทำให้ลุงพลมีปัญหาหรือไปแยกเพื่อที่จะไม่อยากถ่ายรูป ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะคุยหรือเปล่า เราไม่รู้ เพราะเท่าที่เห็นตามภาพนี่ก็คือคุณพยายามที่จะผลักลุงพลออก แล้วก็จะดึงแค่ลูกสาวมาถ่ายรูป อันนี้เป็นสิ่งที่แย่ที่สุด ถ้าเป็นแบบนั้นคุณไม่ต้องไปค่ะตาชาญ ไม่ต้องไปเลย ถ้าเป็นแบบนั้นนะ ก็ให้คุณอยู่เข้าข้างไป ก็ให้คุณอยู่ฝั่งตรงอีกข้างหนึ่งไป ผลออกมาอะไรยังไงแล้วค่อยว่ากัน กับการที่คุณพูดบอกว่าอยากให้ลูกรักกัน อยากให้นู่น ตัวคุณเองก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่ จะทำให้ครอบครัวสองครอบครัวเขาดีกัน หรือทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความดีต่อกัน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะการกระทำของคุณมันฟ้องค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่ต้องไปดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไป อยู่บ้านกับยายนั่นแหละ หรือไม่ก็สิ่งสำคัญก็คือสามคนที่มาดามหน่อยสงสัยนี่ก็คือ ทั้งตาชาญ ยายสมควร แล้วผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สงสัยที่สุด คุณอยู่ในเหตุการณ์เหรอ หรือทำไมคุณไม่มา ทำไมคุณไม่ให้กำลังใจเขา และที่สำคัญก็คืออย่างผู้ใหญ่บ้าน ลุงพลป้าแตนก็เป็นลูกบ้านคุณอยู่ดี อย่างน้อยคุณก็เหยียบย่างมาบ้าง เพราะคุณก็ไม่ได้ไกลมาก อยู่ฝั่งใกล้ๆกันนี่เอง มันก็ควรที่จะมาให้กำลังใจ สิ่งที่มาดามหน่อยเห็นแล้ว อยากวิจารณ์ อยากเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะ โอเค เอาส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นถ่ายรูปจากยูทูบเบอร์หลายช่องที่เขาลง แล้วก็พยายามที่จะถ่ายรูปโดยรวมนั่นแหละค่ะ แต่คราวนี้คือตาชาญก็เข้าไปกลางวง แล้วก็ดึงลูกสาวตัวเองออกมา ดึงป้าแตนออกมาถ่าย แล้วก็ผลักลุงพลไป พยายามดันลุงพลไปอีกฝั่งหนึ่งอะ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องไปค่ะ ไม่ต้องไป ประชาชนก็ไม่ได้ไปสนใจคุณอะไรมากมายหรอกนะ หรือว่าเงินแสนมาตาชาญโผล่ อันนั้นมันเป็นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ